บล็อกที่โถเลือกเนี่ยอยู่ในนรกไหม
เอ่ออยู่พี่อยู่อยู่อยู่
อยู่ในนรก โอ้โหผมตัด choice ได้เยอะเลยครับป้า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 บ ปิดหมดเลย
อืม
โอเค
คิดดีๆนะพี่คิดดีๆนะ
อ่า อยู่ในนรกซะด้วย
เอ่อบล็อกที่พี่เลือกเนี่ยมันมีสีเขียวไหมพี่
ไม่มี
ตาพี่
บล็อกที่โถเลือกเนี่ย มันเดินช้าหรือเปล่า
เดินช้าหรือเปล่าไม่พี่ไม่เดินปกติเลย
ปิดเลย
อ่าบล็อกที่พี่เลือกเนี่ยเอ่อ อยู่ในนรกใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
ไม่ได้อยู่ในนรกเหรอพี่เดี๋ยวนะเป็นยังไง
บล็อกที่ถูกเลือกทำ
มันยากว่ะ
damage ไหม
ไม่ทำพี่
ไม่ทำ ไม่ทำ ไม่ทำแปลว่าอะไรวะ แปลว่าไม่เจ็บ
ก็คือมันไม่ทำ damage เนี่ยโดนแล้วไม่เจ็บอ่าบล็อกที่พี่เลือกนี่มันใส่ของได้ไหมพี่
ไม่ได้ บล็อกที่ถูกเลือกเนี่ย มีสีม่วงในนั้นไหม
มีพี่
<laughs> โอเค
อ่า <laughs> ยังไงดีวะ
ผมคำถามสุดท้ายนะครับ ผมพร้อมนะครับ
บล็อกที่พี่เลือกเนี่ยมันเอ้ยโคตรโคตรยากเลยอ่าบล็อกที่พี่เลือกมันมีสีฟ้าไหม
ไม่มี
ไม่มีอีกแก
<laughs> ดูก่อน ก็ไม่มีนะ
ไม่มีสักอย่าง โอเค
บล็อกที่ถูกเลือกเนี่ย
อ่ะ
ไว้ทำประตูนรกไหม
เอ่อทำประตูนรกไหมมันทำได้เหรอวะพี่ไม่น่าได้นะพี่
<laughs> ตอบแล้ว ตอบเลยนะ
อ่าเดี๋ย
อันนี้
อ่าใครผมขอตอบนะพี่
Crying Obsidian ถูกไหม อ่ะ
อ่าถูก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 ฟ้องผมนะผมว่าแม่งเอ้ยโคตรยากเลย <laughs> เนี่ย
ผิด <laughs> มาดูบล็อกบล็อกหิมะ
โอ้โหยังโคตรยากเลย
<laughs>